เอาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้เราอยู่ใน เว็บจัด tier อันดับรถดีกว่าวันนี้ผมจะมาจัด tier อันดับรถ ของเกม Racing Master นะครับ เพราะว่า ผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะรถคันนี้ดีไหมคันนี้เป็นยังไงคันนี้แบบ ควรทำ ECU เพิ่มไหม หรือว่า อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญ <laughs> สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย ใช่คุณอาจจะได้รถแบบนี้ไป ใช่อาจจะใช้ skill play ในการแบบขับก็ได้ เพราะว่ารถทุกคันก็ มันแล้วแต่สไตล์คนอะ บางคนชอบแบบนี้ บางคนชอบแบบนี้ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อันนี้ผมจะจัดอันดับของรถพวก Extreme ก่อนนะครับ เพราะว่า พวกสปอร์ตกับ สปอร์ตกับสมรรถนะ เดี๋ยวค่อยจัดคลิปหน้าอันนี้เราแบ่งเป็น ทีละแบบ หมวดหมู่ดีกว่า มันจะได้ง่าย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเริ่มที่คันแรกเลยดีกว่า นี่คันนี้Taycan Turbo S ไม่ต้องสงสัยครับ meta แน่นอน Taycan Turbo S นี่ ทั้งเร็วแบบ speed ต้นนี่แบบแซงพวกเนี่ย SF90 ได้แบบ chill เลยอะ แล้วส่วนโค้งมันจะโค้งแข็งไปหน่อยแต่แบบ โค้งมันแข็งก็จริงแต่มันไม่สไลด์ไปชนกำแพงอะ ถึงโค้งมันแข็งแล้วความเร็วมันจะเหลือศูนย์แต่มันแก้โดยที่แบบไอ้นั่นไง ความเร็วช่วงต้นมันมาทดแทนอะ โอเค เพื่องานไม่เสียเวลา คันต่อไป SF90 จริงๆ มันเหมือนมันโดน nerf ป้า SF90 อะผมขับแล้วมันรู้สึกช้าๆยังไงไม่รู้หรือว่าคู่แข่งเก่ง SF90 เนี่ยนะ Ferrari โค้งโค้งเดี๋ยวนี้มันเริ่มถลายถลายอ่ะ มันไม่หนึบเหมือนเก่าเดี๋ยวนี้มันเลื้อยเป็นงูเลยอ่ะ หรือพอขับได้จริงเฮ้ยความรู้สึก ตัดสินใจยากมากอ่ะเดี๋ยว เอาไว้นี่อัน tier รถ meta เพราะว่ารถ meta มันควรมี6คันเว้ยรถ meta มันควรมี6คัน โอเค ต่อไปคันที่3ก็ Audi R8 อันนี้ผมชอบนะคันเนี้ยแต่ไม่ถึงกับ tier meta หรอกเพราะว่าใน rank ในอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็น ส่วนตัวผมให้รถคันนี้กลางๆแล้วกันพอขับได้ ส่วนคันต่อไป Ford GT Ford GT โอ้พอขับได้อุ้ยแต่จริงๆอะเมื่อวานนะผมเล่น Ford GT แล้วมันเลี้ยวดีคันเร่งแบบ มันต้องแบบเลี้ยงเวลาเราเลี้ยวอะเราเลี้ยงแบบความเร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ มันจะโหดมากเลยนะ Ford GT อะ โอเค รถ meta ผมจะไว้ให้สัก6คันแล้วกันเพราะว่า มันจะได้แบบเผื่อผู้เล่นใหม่มาดูอย่างเงี้ย เอ้ย รถ meta เราอยากได้สัก6คันในการไต่ rank เงี้ย เราจะเอา6คันไหนดี โอเค เดี๋ยวเราจะจัดลำดับกันต่อว่าคันไหนที่1ที่2ที่3 คันต่อไปคันนี้ อะไรนะ ผมจำชื่อรถมันไม่ได้แต่ผมเล่นอยู่นะ เมื่อคันนี้มันเลี้ยวดีอะไรดีอะเดี๋ยว นี่ อันนี้ชื่อรถ BMW M8 อ๋อ เออ ใช่คันนี้ก็ดีนะ BMW M8 คันนี้ก็นี่แหละ ผมให้ tier พอขับได้ถึงมันเลี้ยวดีแต่พวกช่วง speed ต้นมันไม่จัดอะ มันไม่จัดเหมือน Ford GT อะ Ford GT แบบ speed ต้นนี่แบบ สุดจัด ส่วน Ferrari F8 อันนี้รถฟรีนะ รถฟรีหรอ จริงๆเมื่อกี้ผมไปเล่นมาผมว่าพอขับได้ไม่ทุเรศอ่ะ ผมว่ามันไม่ทุเรศเกินไปอ่ะ มันก็พอขับได้ ส่วนคันนี้ เอ๊ะ รถม่วง รถอะไรวะ ทำไมมันไม่มีชื่อบอกวันนี้เนี่ย คันนี้ DB11 หรอ ใช่ไหม ใช่ DB11 ไหม จริงๆ คันเนี้ยมันได้พวกทางตรง พวกเลี้ยวมันจะแบบ มันทั้งแข็งทั้งถลายอะแบบเลี้ยวทีแบบ ถ้าจะชมกันแพงอะ skill play เท่านั้นที่จะ หลังพวงมาลัยเท่านั้นที่จะคุมคันนี้ได้เชื่อผม ส่วนอันนี้ C8 ผมให้พอขับได้นะ ทำไม C8 อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ รถม่วงอะต้องอัพ ECU 5 เม็ดนะ ที่ผมจะมารีวิวเนี่ย บางคนบอกว่า เอ๊ะ C8 1 เม็ดไม่เห็นสู้ได้เหมือนที่พี่บอกเลย ผมโดนรถทองแซงไหนพี่บอกว่ารถม่วงมันในนั้นได้ไงพี่ แต่ต้อง ECU 5 เม็ดจ้าถึงจะสู้พวกรถทองรถอะไรพวกนี้ได้นะ ถ้าเกิด ECU เม็ดเดียวก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยจ้า <laughs> ส่วน Lambo ม่วงเหรอ Lambo คันนี้ เอาจริงๆอ่ะ ผมอยากให้อยู่ tier ล่างนะ เพราะว่ามันได้แค่ทางตรงอ่ะ เลี้ยวแม่งเหมือนเลี้ยว SVJ เลยอ่ะ เนี่ยเหมือน SVJ อ่ะ เวลาเลี้ยวอ่ะ แบบโอ้โหไม่เอาสักบาท แถม drift ทีความเร็วกว่าจะขึ้น ถามว่าช่วงต้นมันแรงไหม มันแรงแต่แบบ ไม่รู้ว่ะ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ โอ้ มาคันต่อไปก็ E-Type เหรอ ใช่จากัวปะคันนี้ได้ให้ทางตรงเลี้ยวก็แข็งเนี่ยเหมือนคันหน้าเลย เดี๋ยวผมจะอันดับก่อนเนี่ยสองคันนี้แม่งเหมือนกันเดะได้ให้ทางตรงเลี้ยวนี่ไม่เอาสักบาท ส่วนคันนี้จริงๆคันนี้ดีนะคันนี้ทั้งความเร็วทั้งอะไร ถามว่าเขาได้ไหมมันก็ได้นะแต่ก็ มันก็พอกับแลมโบอ่ะมันความเร็วแล้วก็เลี้ยวมันสมดุลอ่ะ มันไม่สุดสักทางอะคันเนี้ย มันเหมือนสมดุลแบบเหมือนจะเร่งดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนจะเลี้ยวดีแต่ก็ไม่สุดอะไรประมาณเนี้ย ผมให้ tier นี้แล้วกัน ส่วน C8 เลี้ยวดีแล้วก็คันนี้นี่คันนี้ในตำนานครับ คันขาวคันเดียวใน tier Extreme จริงๆอ่ะผมให้นี่เลยไหมรถ meta เลยคันเนี้ยเห็นดราม่าในกลุ่มเยอะมากบอก เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โหล้อเล่น <laughs> รถขาวคันเดียวที่อยู่ในหมวด Extreme จริงยังไงก็ต้องมาอยู่นี่ก่อนเลยรถขาวลูกจะไปตบต่อไอ้ลูก ECU 5 แต่งเต็มลูกก็ไปตบพวกทอง ไหวบางคันลูกอาจจะไหว คันนี้คันนี้คันนี้ โอเคคันต่อไปดีกว่าเบนซ์ โอ้โหบอกเลยว่าเบนซ์นี่สุดจัดบอกเลย เบนซ์ผมใน ID ผมอะไม่มีแต่ผมไปเล่นในสโมสรอะมันมีให้เช่ารถในการแข่งขันอะ ผมชอบมากเลยทั้ง speed ต้นทั้งเวลาเลี้ยวแบบ speed ต้นแม่งโคตรแรงแรงจนรถสะบัดอะผมแบบโอ้โห เนี่ยรถเบนซ์แบบ ผมว่าเบนซ์ AMG เหรอ GTR Cooper โอ้โหชื่อรุ่น ไม่รู้ดิผมชอบมากเลยเบนซ์อะที่แบบ ไม่รู้ดิต้องลองไปเล่นเองแบบ speed ต้นออกตัวจนสะบัดอะ แล้วก็เลี้ยวก็ดีอะไรก็ดี โอ้นี่อันนี้คัดปลดผล อันนี้ผมให้สมดุลแล้วกัน ทั้งมันกลางๆแต่มันก็เร็วนะถ้าเกิดไปเทียบรถทองมันก็เร็วแต่ก็แบบ มันก็ยังกลางกลางอยู่ดีผมไปให้ถึงกับรถ meta แล้วเพราะว่าผมต้องการแค่6คันเท่านั้น ส่วนคันนี้บูคาตี้ไม่ต้องถงไม่ต้องถามครับ โอ้โห บอกเลย ถือคันนี้มันจะเป็นบูคาตี้ที่แบบ เอ๊ะทำไมเบนซ์มันก็เลี้ยวดีอะไรมันก็ดีแต่บูคาตี้มันเข้าใจไหมบางคนบอกว่าบูคาตี้เลี้ยวไม่ดีบางทีอ่ะ มันไม่ใช่เลี้ยวไม่ดีเว้ยเพราะรถมันหนักมันทำให้เหมือนมันเลี้ยวแล้วมันไม่ถลายอ่ะไม่ถลัดอ่ะ มันก็เลยแบบ ไม่รู้ดีผมว่าผมก็เลี้ยวบูคาตี้ได้ปกตินะหรือว่าผมเล่นจนชินละ ไม่รู้ว่าผมชอบผมว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ที่หนึ่ง ยังไงก็บูคาตี้แต่ที่สองผมให้เบนซ์แต่ที่สามที่สี่ผมไปจัดอีกทีหนึ่ง อ๋อคันเนี้ย ส่วนคันนี้รถดอมโทเลโต้อะไรแคทแคทวะ รถแคทแล้วกัน ส่วนตัวผมให้ A แต่ก็เหนือพวก แต่ผมไม่เคยขับนะคันนี้บอกเลยผม เหมือนเคยหรือเปล่าวะเหมือนในสโมสรในเช่าอยู่แต่แก คันนี้หรอ คันนี้ให้ น่าจะประมาณนี้พอขับได้เพราะอย่างไหนก็เป็นรถ tier ทองไม่ควรไปอยู่ข้างล่างอยู่ละ ได้ชื่อรถ tier ทองเลยนะ น่าจะประมาณนี้แหละแต่ผมไม่เคยนะนี่ต่อไป SVJ ในตำนานครับพี่ SVJ อ่ะ ความเร็วดีโค้งก็เหมือนตระกูลแลมโบมันก็จะโค้งตระกูลเดียวกันเนี่ยอย่าง Ferrari ก็ทรงเดียวกันแต่ HF 90 เนี่ย แพทนี้แม่งโดน nerf จริงเปล่าวะผมขับแม่ง เลื้อยเป็นงูเลยส่วนคันนี้แม่งยึดเกาะถนนปกติเหมือน ตอนเปิดแรกๆตระกูล Ferrari นะผมงงมากเลยอะ HF 90แม่งเลื้อยเป็นงูเลยอะไม่ชอบเลยแต่ก็แบบเปิดแล้วก็ต้องทำใจมาคันสุดท้ายแมคลาเรน ผมแทบจะไม่เห็นใน rank เลยนะแมคลาเรนอะ แมคลาเรน720อะเมื่อกี้ผมไปลองขับมาผมเพิ่งเปิดได้ มันโค้งมันแบบถลายแต่พวกช่วงต้นอะไรอย่างเงี้ยดีแต่ก็ดีไม่สุดนะถามว่าดีไหม ก็ดีแต่ก็ดีไม่สุดอะเหมือนจะแรงก็ไม่แรงเหมือนจะ เร็วก็ไม่เร็วยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ผมให้ tier นี้ก่อนแล้วกัน รถ Extreme ตัวนี้มีทั้งหมด18คันเหรอเดี๋ยวไปเช็คในเกมมา มี18ใช่ไหม ป่ะต่อไปจัดอันดับ1 2 3โอเคจัด1 ถึง 6ถ้าคันแรกผมยัง ถ้ารถ tier meta ผมยังให้บูคาตี้นะบูคาตี้มัน เร็วเร็วแบบเร็ว แล้วส่วนโค้งอะบางคนบอกโอ้โหโค้งอย่างกากเลย ไม่รู้ว่าผมอาจจะโค้งเป็นหรือเปล่า เพราะรถมันไอ้นั่นน่ะรถมัน เราไปเล่นเองจบสำหรับผมว่าโค้งพอใช้ได้ไม่ถึงกับดีนะพอใช้ได้คันนี้ส่วนเบนซ์เนี่ยอันเนี้ยผมว่า ต้นโคตรแรงเลี้ยว ก็ดีโอเคคันนี้ ใครเปิดได้ควรเก็บไว้ยาวๆ ส่วนอันเนี้ยไทคานเหรอ ไทคาน เลือกยากว่ะ <laughs> ไทคานมันก็ดีนะถ้าเกิดแบบไทคาน5เม็ดไปเจอพวกนี้1เม็ด หรือไม่มีเม็ดอะตบได้สบายเลยนะแล้วแต่คนเล่นน่ะ ถ้าไม่มีเม็ดนะนี่เราเทียบแบบไม่มีเม็ดเดียว โอเคไทคานที่3เลยก็ได้เป็นม่วงที่ดีที่สุดครับไทคาน ส่วน อันนี้ละว้าวุ่นเลยเพื่อแฟนคลับ SVJ เอ้ย SVJ ผมแม่งดีที่สุดดีกว่าบูคาตี้เอาไปเลยลูกโอ้ไม่ใช่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะบอกไว้ก่อน ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ต้องมาดราม่านะ โอ้ยความเห็นส่วนตัวเหรอประมาณนี้อ่ะ Ford ผมให้ Ford GT อ่ะมาอันดับ 4 มันเลี้ยวดีคันเร่งได้ถ้าเลี้ยงแบบไม่ให้ความเร็วตกอ่ะ โอ้เทพเลยคันนี้ แต่ต้องมีฝีมือนิดนึงแต่ก็ขับง่ายมันขับง่ายมาก ส่วน SVJ ก็ เร็ว มันเร็วก็สู้ปกติไม่ได้ speed ต้นก็เหมือน จะพอกับเบนซ์ป่ะ ส่วนเลี้ยวนี่ ตระกูลแลมโบเลย ต่อไป S10 S90 เนาะ Ferrari S90 มันโดน nerf อะ ตอนเปิดใหม่ๆอะมันโคตรดีเลยนะมันแบบเลี้ยวฟีบฟีบแต่ตอนเนี้ยเลื้อยเป็นงูเลย โดน nerf หรือผม จูนผิดวะ ไว้อันดับท้ายก่อนแล้วกัน โอเคต่อไปพอขับได้เหรอ พอขับได้คันนี้ก็เลี้ยวดี R8 ก็เลี้ยวดีแต่โค้งสะบัดไปหน่อย อันนี้ Charger เลี้ยวตรงถ้าได้ทางตรงเลี้ยวแข็ง ประมาณนี้ไหม BM น่าจะเป็นงานนี้แหละ BM อ่ะมันได้เลี้ยวดีแล้วก็ ความเร็วก็ไม่ทุเรศอ่ะ เข้าใจไหมความเร็วมันไม่ทุเรศมันก็ได้แต่มันก็ไม่สุด ผมก็เลยให้ BM M8 อยู่ใน นี่แล้วกัน รถพอขับได้อันดับหนึ่ง คันต่อไปก็รถดอมเทโต้ SRT Cat อะไรสักอย่างเลยแหละคันนี้ เขาเปิดในกาชาเดี๋ยวก็ได้เอง อยู่ในพวกกาชา ต่อไป Ferrari F8 คันนี้รถฟรีนะครับรถฟรีไม่ดูมันก็มันเลี้ยวอ่ะเหมือน Ferrari SF90 นะ ตอนเปิดใหม่ๆนะตอนยังไม่โดน nerf นะตอนเนี้ยผมไปเล่นเมื่อกี้มันก็ เลี้ยวเหมือนช่วงแรกๆของคันเนี้ย มันไม่เหลือเลยอะไรเลยอะ ความเร็วก็กลางๆไม่ถึงกับแรงมาก ส่วนต่อไป R8 Audi R8 อะส่วนตัวผมชอบนะชอบความเร็วรอบต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วแบบจี๊ดจ๊าดปื๊ดปาดมากเลยอะ แต่ก็ไม่เข้าใจทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันแต่มันก็ดีนะสำหรับผม R8 เนี่ย ไม่ได้ไว้นี่เลย อ่ะส่วนตัวชอบเลยไปความเห็นส่วนตัวส่วนสองคันนี้อ๋อคันนี้ผมว่า คันนี้มันจะเลี้ยวมันสมดุลตรงกลางอะ ทุกอย่างมัน เร่งดีแต่ไม่ถึงกับดีมากนะ เลี้ยวดี มันสมดุลตรงกลาง ส่วนคันนี้ C8 C8 เลี้ยวดีดีมาก ส่วนเร่งเหมือนไม่กลางๆแต่ดีมันก็ดีนะถ้าเลี้ยงเป็นอ่ะ อ๋ออันนั้นแหละผมว่าC8 จุดเด่นคือมันเลี้ยวแล้วกัน ส่วนนี่อะไรไม่ <laughs> อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือ อันนี้ครับ skill play ล้วนๆเลยถ้าเกิดแบบ คุณเป็นนักแข่งอ่ะคุณอาจจะแบบอุ้ยรถทุกที่คุณเอามาข้างล่างเนี่ยมันดีหมดเลยนะ มาเลยแม็กลาเรนคันแรกเลย720 speed ต้นเหมือนจะดีแต่เลี้ยวนี่โอ้โหถลาย ไปเลย ส่วนอันนี้ BD เหรอ BD Aston Martin ปะAston Martin BD 11มันสมดุลกลางอ่ะทุกอย่างคือกลางไม่ถึงกับดีแบบ เหมือน มันอยู่แค่กลางๆ ส่วนแลมโบคันนี้นะ แลมโบคันนี้แลมโบม่วง เหมือนมันได้แค่ช่วงต้นอะ ช่วงต้นดี ปลายก็ดีแต่โค้งทีคือความเร็วเหลือศูนย์ ก็ต้องไต่ความเร็วใหม่ เลี้ยงโค้งยากก็เลยนี่ ก็เหมือนเนี่ยสามอันนี้ต้นดีกะปลายดี แต่เลี้ยวไปแบบเนี่ยสี่คันเนี้ยเลี้ยวไม่เอาสักบาทเลย ไม่เอาเลยอะสี่คันเนี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวแหละ ก็จบการรีวิวรถ tier Extreme เพียงเท่านี้ใครที่ชอบคันไหนสนใจคันไหน ก็เปิดหากันเอาเองไม่ใช่มาติดต่อซื้อผมนะผมไม่ขาย <laughs> ใช่เผื่อแบบบางคนก็บอกอุ้ยคันนี้ผมชอบคันนี้ก็ดีนะพี่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่การจัด tier เฉยๆสำหรับวันนี้ก็ ไปเป็นวิทย์แหละสวัสดีครับ